สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ก็ไม่ได้มาอัดคลิปนานหลายวันแล้วนะคะ ก็ เพราะว่า ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆใช่ไหมคะ ในการสวดมนต์ใช่ไหมคะ เราก็ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่สวดนะคะ ยังสวดอยู่ เราก็พยายามไปไล่ฟังคนที่เขาพูดถึงว่าการสวดมนต์มีข้อดียังไง และก็สวดยังไง แล้วเราก็ไปย้อนฟังคลิปเก่าๆของหลวงพ่อ ปานใช่ไหมคะ ก็ ยังสวดเหมือนเดิมนะคะ และทีนี้เราก็ไปรับฟังมาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ไปฟังจากเสียงอาจารย์สวดเองใช่ไหมคะ แต่ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเวลาสวดมนต์ใช่ไหมคะ ก็จะเปิด YouTube ปนกับเสียงสวดของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็ไปฟัง เรื่องเล่าของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำใช่ไหมคะ ที่เล่าให้ฟังว่าสวดกี่จบได้อะไร สวด แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปฟังจากคลิปที่ พยายามเอามาบอกต่อว่าสวดเท่าไหร่ได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ การสวดของดาใช่ไหมคะ ตอนเช้าใช่ไหมคะ ดาก็จะสวด 9 จบใช่ไหมคะ จากบทที่ 1 ถึงบทที่ 9 ใช่ไหมคะ ใช้เวลาสวด 19 จบนะคะ ที่จริงจะสวดนานกว่านั้นก็จะดีนะคะ แต่เราก็จะพยายามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ครั้งแรกที่ดาสวดก็คือ 3 จบใช่ไหมคะ 3 จบก็รู้สึกว่า อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้พอสวด 3 จบรู้สึกว่ามันสั้นไป เพราะว่าเราก็จะสวดบท ถวายพระพุทธเจ้าก่อนใช่ไหมคะ ที่เคยบอกไปใช่ไหมทีนี้ 3 จบมันจะสั้นไปใช่ไหม3 จบแล้วก็เพิ่มไปเป็น 5 จบ 5 จบแล้วก็มาเป็น 10 เป็น 9 จบ พอ 9 จบแล้วก็มาเป็น 19 จบ เพราะว่า 19 จบ ถ้าวันไหนที่ตื่นตี 5ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ประมาณยาวนิดนึง แต่ถ้าเราตื่น 6 โมงกว่าๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันเช้าไป เอ้ย มันเช้าแล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดเราสวดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสามีเขาตื่นมาได้ยินเขาก็จะแบบ เหมือนกับคนเราเขาไม่เคยได้ยินเขาก็จะมีการล้อเลียนใช่ไหมคะ อันนี้มันไม่ดีนะคะ แต่ฝรั่งเขาไม่ได้คิดเหมือนเราใช่ไหมคะ เขาถามว่าเธอทำอะไรอะไรเงี้ย เขาก็จะบอกว่า เขาก็จะเป็นการล้อเลียน เราก็ไม่อยากให้เขาล้อเลียนเราใช่ไหมคะ มันจะเป็นการเป็นบาปกับตัวเขาใช่ไหมคะ เราก็เลยจะพยายามตื่นแต่เช้า ถ้าวันไหนเหนื่อยๆจากการทำงานหรือนวดลูกค้าหนักๆใช่ไหมคะ เราก็จะตื่นสายนิดนึง เราก็จะได้แค่ 9 แต่พยายามให้ได้ 9 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ไปฟังบทของหลวงปู่ฤาษีพูดใช่ไหมคะว่า สวดน่ะ ที่ยังไม่ได้รวมบทสวดหลายๆบทเป็นบทยาวใช่ไหมคะก็จะมีแค่บทสั้นคือบทที่7ใช่ไหมคะบทที่7หลวงปู่ก็บอกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำให้บอกว่า สวด3จบน่ะมันน้อยไปใช่ไหมคะที่ใน3จบก็จะมีคำว่า พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะอันนี้คือสวด1จบแล้วก็สวดครั้งเดียวใช่ไหมคะทีนี้ก็จะเป็นวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสี วิละทาสาวิละอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม อันนี้เราสามารถท่องได้ทั้งวันใช่ไหมคะทำเป็น กรรมฐานตลอดเวลาได้ใช่ไหมคะคือหลวงพ่อบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ทำตามนะคะ ทีนี้หลวงพ่อบอกว่า ในความรู้สึกในความคิดนะคะหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อพูดว่า ให้เรา ตั้งจิตอธิษฐานสวดในบทที่7เนี่ย ให้ได้อย่างน้อย9จบ ถ้า5จบกับ3จบเนี่ย มันน้อยไปสำหรับคนที่อยากร่ำอยากรวยใช่ไหมคะแต่เราก็จะมีเคล็ดลับอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเราไปนวดเวลาเรานวดลูกค้าถ้าเรานึกได้ใช่ไหมคะเราก็จะสมมติว่าเรานวดแขนใช่ไหมคะเรานวดแขนเงี้ยข้างหนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะสวดให้ได้ประมาณ2หรือ3จบ ถ้าแขนลูกค้ามันไม่หนักมากเราก็จะสวดได้แค่2จบเพราะว่าถ้าจะย้ำแต่ที่เดิมใช่ไหมคะมันก็จะหมดเวลาใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราขึ้นหลังใช่ไหมคะ เราก็จะท่องไอ้บทที่7นี่นะคะให้ได้ประมาณ3 ถึง 4 3 ถึง 5 รอบแล้วเราค่อยเปลี่ยนไปที่อื่นนี่คือเคล็ดลับที่ดาทำใช่ไหมคะสำหรับคนอื่นดาไม่รู้อันนี้คือวิธีการของวิธีทางของหมอนวดใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่า1ชั่วโมงเราจะสวดได้กี่รอบแต่เราพยายามจำไว้ว่า โอเคถ้าเรานึกได้เราก็จะสวดว่าให้ได้ประมาณสัก2หรือ3รอบถ้าไม่ได้ก็คือรอบหนึ่งถ้าเกิดมัน แต่ถ้าได้อยู่ตรงคอ ไอ ตรงคอหัวใช่ไหมคะมันก็จะเป็นกินเวลาประมาณ10นาทีเราก็จะมีเวลาสวดอธิษฐานตรงนี้ได้นานมากใช่ไหมคะ ตอนนี้ ก็รู้สึกว่า อะไรนะคาถากำลัง แผงฤทธิ์นะคะแผงฤทธิ์ใช่ไหมคะอันนี้คือเล่าจากประสบการณ์ในบ้านก่อนนะคะ คือสามีนี่นะคะ เป็นผู้ชายที่อายุ40นะคะแต่เขาทำงานตั้งแต่อายุ18และทีนี้ การทำงานของเขาเนี่ย เป็นช่างไฟใช่ไหมคะอันนี้คือเล่าแบบนิดนึงนะคะให้เพื่อนๆเห็นว่าผล ผลของการสวดพระคาถาเงินล้านไม่ได้แค่เรานะคะได้ถึงบุคคลในครอบครัวใช่ไหมคะสามีทำงาน ตั้งแต่อายุ18ตอนนี้อายุ40ใช่ไหมคะเขาเป็นช่างไฟใช่ไหมคะช่างไฟที่นี่ก็จะมีหลากหลายก็คือทำบ้านทำคอนโดใช่ไหมคะช่างไฟเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจะติดหลอดไฟอย่างเดียวใช่ไหมคะมันจะต้องมีการลากสายไฟใช่ไหม พอลากสายไฟมันก็ต้องมีการดึงสายไฟเพราะว่า รู้สึกว่าบ้านเนี่ยเขาจะฝังสายไฟไว้ในกำแพงใช่ไหมคะทีนี้มันก็จะมีท่อดึงเข้ามาดึงสายไฟผ่านท่อใช่ไหมคะถ้าสายไฟเคเบิลเส้นใหญ่ๆก็จะใช้แรงดึงมาก ทีนี้ ประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะเขามีการปวดเส้นแขน ทีนี้เขาก็ตอนนี้เป็นการหยุดงานได้ประมาณ2 ปีแล้วค่ะ2 ปีใช่ไหมคะก็คือกินเงินของรัฐบาลของบ้านนี้ใช่ไหมคะกินรัฐบาลบ้านนี้จะมีเงิน ถ้าเราป่วยนะคะเราจะมีเงินหลากหลายในการช่วยเหลือใช่ไหมคะสามีก็จะได้เงินจากการช่วยเหลือของรัฐบาลใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่นี่วะเอ้ยใช่ของรัฐบาลแต่เป็นของหมอจ่ายใช่ไหมคะตอนแรก ที่สามีได้ เราจะไม่บอกจำนวนนะคะแต่สามีได้เพิ่มขึ้นมาเป็น800 ยูโรนะคะจากที่เขาเคยได้แบบสมมติว่าเขาได้อยู่500ใช่ไหมคะเขาก็เพิ่มขึ้นมา800ก็จะเป็น 1,300 ใช่ไหมคะเป็นเงินที่ เป็นเงินก็คือจำนวนก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะก็คือได้เพิ่มขึ้นมา จากส่วนหนึ่งขึ้นมาเป็นครึ่งนึงอะไรเงี้ยเราก็ถือว่าโอเคอันนี้ก็เป็นการสวดมนต์ที่ช่วยเหลือเขาใช่ไหมคะ มันอาจจะไม่ได้จากตัวเราแต่คนรอบข้างเราได้ไงคะก็คือเพื่อนๆนะคะหัดสวดนะคะตั้งใจสวดนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่เอามาแนะนำ ไม่ใช่ว่าแนะนำ เอามาบอกต่อว่าถ้าเราสวดเราก็ได้นะคะสวดน้อยได้น้อยสวดเยอะได้เยอะนะคะเป็นอานิสงส์ในการสวดมนต์ที่ได้มาแล้วกันนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะก็คือมาบอกมาเล่าต่อว่าสวดมนต์ได้อะไรบ้าง ถ้ายังไม่ได้นะคะอย่างน้อยเราก็ได้สติในการ นั่งสมาธินะคะ เหมือนกับ เราหัดสวด เราก็ ตั้งใจทำนะคะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็มาบอกประมาณนี้นะคะว่าการสวดมนต์ไม่ได้แค่เรานะคะได้คนรอบข้างด้วยค่ะไปแล้วนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการสวดมนต์นะคะมีสติเยอะๆในการใช้ชีวิตนะคะทุกวันนี้ โลกมัน อยู่ยากแต่เราก็อยู่ให้ได้จากการใช้สตินะคะ แล้วก็เหตุการณ์ของ วันนี้เป็นวันที่ ดาเอามาเล่าใช่ไหมคะ เป็นวันที่8นะคะ วันที่8กุมภาใช่ไหมคะ ก็เมื่อวานก่อนใช่ไหมคะ วันที่6ที่7เนี่ยที่ว่า ตุรกีมีการ ดินถล่มแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ เราก็ ทำได้แค่เศร้าใจนะคะ แต่เราก็ทำได้แค่นี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เพื่อนๆก็จงขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ได้มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าเพื่อนๆยังมีชีวิตอยู่ นะคะ ก็ทำดีต่อไปนะคะ ถึงว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์ยังไม่เกิดก็ทำดีต่อไปค่ะ เพราะว่าความดีจะช่วยปกป้องคุ้มครองเรานะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตั้งใจสวดมนต์นะคะ